Mind&Nat
ง่วงจังเลยอ่ะ ตอนนอนนี่ทุกคนนอนกันกี่โมงเหรอ
โอ้ย
ชายก็วันนอนดึกตลอดเลย วันนี้ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว ชายก็ว่าถึงเวลาที่ชายก็ต้องไปนอนดีกว่า
หิวจังเลยอ่ะชายเกิลจะอยู่บ้านไหมเนาะ
โอ้ ยปิดไฟแล้ว
ว่าจะชวนชายเกิลไปกินข้าวหน่อย
มืดจัง อืม
ชายเกิล
ใครมาเรียกตอนกลางคืน
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีชายเกิล
บันนี่ฉันกำลังจะเข้านอนเลยนะเนี่ยฉันง่วงมากเลยอ่ะ
บันนี่หิวมากเลยชายเกิลมีอะไรกินไหม
โอ้ยเธออย่าถามหาของกินจากบ้านฉันเลย
ถอยไปถอยไปถอยไปถอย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 บันนี่ลื้อเอง
เนาะ โอ้ยเฉยๆฉันต้องเปิดไฟใหม่เลยนี่
นี่ตู้นี้ไม่มีแฮะ ไอ้ชายเกิลเธอไม่ซื้อของเก็บไว้ในบ้านบ้างเลยเหรอเธอเป็นถึงผู้หญิงกุลสตรีต้องมีของเก็บไว้ในบ้านบ้างนะ
แล้วทำไมกุลสตรีต้องมีของเก็บไว้ในบ้านด้วยเล่า
อันนี้ไม่มี เพราะว่าบันนี่เป็นกระต่ายบันนี่ไม่มีของเก็บไว้
เธออย่าถามหาของกินจากบ้านฉันเลยไม่มีหรอก
อันนี้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีแฮะข้างบนมีไหมฮัจบับสอง
เจอ เจอไหมล่ะ
สองสองสอง อันนี้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี ตู้นี้ก็ไม่มี ตู้นี้ก็ไม่มีอาจารย์ปั๊บตู้นี้มีไหมชายเกิลไม่มีสักตู้เลยโหเธอนี่ไม่ได้โกหกจริงๆด้วยใต้โซฟาต้องมีแน่เลย
ไอ้ฉันบอกเธอแล้ว
บันนี่ขอดูใต้โซฟาก่อน เฮ้
<laughs>
วันนี้เจออะไรเด็ดๆแล้วชายเกิลเธอแอบอะไรไว้
ยายฉันจะแอบอะไรได้อย่าบอกนะว่าเออ
ยอมรับมา นี่ไง เค้กให้ชายเกิลเธอจะเอาเค้กไปแอบใต้โซฟาไม่ได้นะ
เฮ้ยบันนี่ฉันรู้นะ
ยำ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 
ว่าเธอแอบมาเก็บไว้น่ะเพราะบ้านฉันฉันยังไม่รู้เลยนะ
ไม่จริงชายเกิลนี่เลยเนี่ยเดี๋ยวมีอีกเมื่อกี้เห็นอยู่ก้อนใหญ่ๆ
เอ๊ะ
นี่ไงชายเกิล วันนี้รู้วันนี้เห็นนี่มันก้อนอึใช่ไหม
<laughs>
เฮ้ย
เธอรู้เธอเห็นอย่างกับบ้านเธอเองน่ะ
ยำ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 โอ้ยโซฟานี่เจ๋งแฮะไหนมุมนี้ดูบ้างสิจะเจออะไร
เฮ้ยฉันรู้แล้วแหละว่าทำไมช่วงนี้บ้านฉันมดขึ้นตลอดเลยฉันก็งงตั้งนานว่าทำไมมดมันขึ้นโซฟา
ว้าวชายเกิลเธอจะเก็บกะหล่ำปีใต้โซฟาไม่ได้นะเดี๋ยวมันโตขึ้นมาเป็นต้นแล้วจะทำยังไงเคี้ยวกรุบกรอบดีมากเลย
เธอแอบเอามาเก็บไว้ตอนไหนเนี่ย
โอ้ยให้ตายเลยดูที่ <laughs> หลังทีวีจะมีไหม ชายเกิลเธอเก็บอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้
โอ
้
ย
ยวันนี้เจอวันนี้เจอวันนี้เจอ ขนมกรุบกรอบเอ้าเล ชายเกิลเธอจะเก็บขนมแอบซ่อนอย่างนี้ไม่ได้ยำยำยำอร่อยมากเลยชายเกิ
ให้บันนี่ เธอรู้ดีกว่าเจ้าของบ้านอีกนะเนี่ย
ล อุ๊ยปวดท้องอ้าย
เอ้ย
ของมันหมดอายุนี่ชายเกิลอุ๊ยปวดท้อง
โอ
โอ๊ย้
ย
เฮ้ย shygal ฉันไปอื้อก่อนนะ
บันนี่เธอทำตัวเสมือนบ้านตัวเองเลยนะเนี่ย
เบ่งอื้อ
อีบันนี่เธอไหวไหมเนี่ยเธอเงียบไปนานแล้วนะ
ไม่ไหวยาฝืด shygal เป็นไงกลิ่นตดอลังการ
โอ้ เธอไม่มีแรงขนาดโดนประตูปิดด้วยตัวเองเลยเหรอเนี่ย
ท้องมันเสีย shygal เธออย่ามาเก็บของเสียไว้ในบ้านได้ไหมวันหลังอ่ะ
โอ้ยฉันน่ะไม่ได้เก็บเธออย่าแอบเอามาซ่อนล่ะวันหลังเนี่ย
ชายเกิ ลคิดว่าร้านขายยาเปิดหรือเปล่าเนี่ยอุ๊บ
บันนี่เธอหิวอะไรขนาดนั้นออกไปดูร้านขายยาข้างนอกก่อนก็ได้เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อน
ท้องเสีย shygal แกล้งบันนี่ shygal เธอแกล้งชายโอ้ยข้างนอกเสียงมันลมเย็นพัดหนาวสั่น
เออ
ไปหมดเลย หนาว shygal เธอเป็นมนุษย์เธอหนาวไหม
ฉันไม่หนาวหรอกเธอดูชุดฉันก่อนสิ
ไหน ชุดแดงแดงอย่าปะจะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า shygal ฉันเริ่มวิ่งได้แล้วแหละนี่กี่โมงแล้วนะตั้งแต่ฉันอื้อไปเนี่ย2 ชั่วโมงหรือยัง
ตอนนี้ก็จะตี 2แล้วน่ะ
ตี 2เขาบอกว่าผีมันจะออกมา
เฮ้ย บันนี่เธออย่าพูดสิฉันกลัวเฮ้ย
เฮ้ยเข้าบ้านเลยหนีเข้าบ้า
เออไปดีกว่าไปดีกว่าแต่เธอไม่ต้องไปซื้อยาแล้วเหรอบันนี่
น โอ้เข้าบ้านก่อนใจเข้าบ้านก่อนเฮ้ย
ตุ๊ปตี
โอ้ยเข้า
เอ้ย
โอ้ย
ปิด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 ด้วยเดี๋ยวผีเข้า
แกก็อย่าพูดเรื่องผีมันไม่ดีไป ซื้อยาซื้อยาใจเข้าซื้อยาเร็ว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 
เธออย่าพูดอีกนะฉันกลัวนะยิ่งออกมาตอนกลางคืนแบบนี้ด้วยนะ
ใช่เรื่องผีเนี่ยเราไม่ควรพูด
เนี่ยเธอพูดอีกแล
ว้ายมันดังอีกแล้ว
้ ว เอ้ย
ใครพูดใครพูดเมื่อกี้ใครพูด
บันนี่ไงเล่า
อาบัดดี้เหรออาบัดดี้ขอโทษเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยบันนี่อย่างนี้เราจะได้ออกไปซื้อยาให้เธอไหมเนี่ย
โอ้ยวันนี้ฟ้าเฟ้อถล่มทลายแผ่นดินไหวกันไปมั่วไปหมดเลยที่สำคัญเนี่ยบันนี่ท้องเสียด้วยนะ
ใช่อะดิ
โอ้ยมันจะไหลจุดจุดอีกแล้วใจเกิล บันนี่ขยิบไว้อยู่เนี่ย
เออขมิบก้นไว้อยู่เหรอ
ใช่
โอ้ยอย่าปล่อยออกมานะเนี่ยมันไหลเปื้อนบ้านฉัน
ตดได้ไหม
ไปตดนอกบ้านเลย
3 2อ่ะตดนอกบ้านโอเค
หันตูดไปนอกบ้าน
อ๋อแต่ตัวอยู่ในบ้านได้
อ่ะอัน ตัวอยู่ในบ้านได้
อันนะพร้อมยัง1 2
เอ้ย
สบายตัว
บันนี่ลมมันพัดกลิ่นเข้าบ้านรีบปิดประต
อีเหม็นู ปิดประตูเลย
โอ้บันนี่ฉันเหมือนโดนลมควันตดเธอนะโอ้ยจะเป็นลม
ยา shygal ไปซื้อยากันอย่ามัวทะเลถลายเล่นอะไรของเธอก็ไม่รู้
เฮ้ย มันนี่อะไร
ไปซื้อยาดีกว่า
ว่าแต่วันนี้ข้างนอกมันมืดมากเลยเนาะ
มันหนาวมากด้วยได้ข่าวว่าวันก่อนมีหลุมศพเพิ่มมาอีกหลุมนึงนะมีคนตายแล้วตายได้ไม่ดีด้วยนะ
อุ้ย เธอรู้ประวัติการตายของเขาด้วยเหรอ
รู้ก็ผู้ชายคนนี้เขานั่งอยู่ริมดาดฟ้าดูดวงอาทิตย์อยู่ดีๆลมมันก็พัดพลัดตกลงมาข้างล่างตายแบบไม่รู้ตัว
น่ากลัวนะ
เขาบอกว่าพวกที่ตายไม่รู้ตัวนี่คือผีตายโหงนะ
เออถ้าพูดเรื่องผีอีกแล้วไปดีกว่าไปดีกว่ารีบไปเถอะบันนี่
ว้าว
เฮ้ยฉันว่าเมืองเรามันมีอาถรรพ์
บัดนี้คนลุกไป ว้ายผีตายโห
เฮ้ยเอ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 ้ย
ง เราไปแบบเป็นมิตรมันคงไม่มีอะไรหรอก
โอเคงั้นเราก็ค่อยเดินผ่านไปเงียบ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 
บัดนี้จะไม่ดูโบสถ์บัดนี้จะเดินเอียงข้าง ไปร้านขายยาดีกว่า
เอ้ ย
โอ้ยปวดท้องจัง
โอ้ยร้านยาก็ปิดนี่อุตส่าห์ออกมาตอนกลางคืนฉันว่าเธอกลับไปนอนกินข้าวต้มให้สบายใจก่อนดีกว่าแล้วค่อยออกมาหาซื้อยาตอนเช้าน่ะ
เอ๊ะฉันรู้สึกไปเองหรือหมอกมันลงอ่ะ shygal
เฮ้ยฉันรู้สึกวังเวงแปลกๆหรือว่าหมอกมันลงจริงๆนะ อุ้ยบันนี่เธอมาดูทางนี้ส
มันิมีอะไร
หมอกลงหนามากแล้วแถมเธอดูพระจันทร์สิมันยังหลอนเลยอะอย่างกลางคืนพระจันทร์หลอนเลย
เฮ้ย shygal อย่าพูดอย่างนี้กลับบ้านดีกว่า
เอ้ย
ไฟแดงดิเป็นแสงเลยสีเขียวสีแดง
ก็ถูกแล้วนี่
ไม่มันเป็นแสงวาบวาบอ่ะดูที่มันโดนหมอกไปอ่ะ
โอ้ยจริงด้วยยิ่งผ่านตรงนี้ฉันละยิ่งหลอน
ฉันได้ยินเสียงวังเวงตรงหลุมศพอ่ะชายิเกิลนี่ไงหลุมศพที่คนเพิ่งตายไปที่ฉันเล่าให้ฟังอ่ะหลุมตรงกลางอ่ะ
ดูส มันดูไม่เหมือนอันอื่นเลยอะจะว่าไปเขาตกแต่งสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
shygal เธออย่าไปล้อหลุมศพที่เขาบอกว่าถ้าไปล้อหลุมศพมันจะโผล่ขึ้นมา
ฉันล้อเหรอเฮ้ย
หลุมศพขยับ
เอ้ยเอ้ยบันนี่
อะไร
มันหลอนมา
ทำไม
ก มันขยับตลอดเวลาเลย
ไอ้
เอ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรไหม
อะไรอ่ะผีมาชายเกิลมันดูดเลือดแล้ววะ
อ้า ยเฮ้ย
โว้ย
น่าเลย
ฉันว่ามันไม่ใช่เพราะหลุมศพที่พี่คนนั้นตกตึกตายแล้วแต่มันเป็นคำสาปหลุมศพ เฮ้ยเฮ้ยทำยังไงดี shygal มันมีผีออกมาเต็มเลย
โดนดูดวิญญาณด้วยนะเมื่อกี้
คืนนี้ หรือคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์สีเลือด shygal
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้ไม่เห็นเลือดในพระจันทร์เลยนะ
มันเป็นคืนพระจันทร์หลอนแล้วกันนะบันนี่
ใช่ฉันก็คิดว่ามันคืนพระจันทร์หลอนว่าแต่เราอยู่ในบ้านเราคงปลอดภัยเนาะ
บันนี่เธอว่าผีเฮ้ย
เฮ้ยจะได้ยินเสียง ว่ายเราโดนดูดชายเกิล
ว้ายนี่มันมีวิญญาณโอ
เราโดนดูดเลือด อุ้ยมันอยู่หน้าบ้านเต็ม้เลย shygal
เฮ้ย
อย่าเปิดประตูนะ
วิญญาณพวกนั้นมันพยายามดูดวิญญาณเราไปด้วยนะ
นี่แน่ทำอะไรบันนี่shygal ถือปืนเลย
เฮ้ยเราต้องอัดปืนอาบน้ำมนต์เข้าไปนะบันนี่
บันนี่เปิดประตูแล้วเดี๋ยว shygal ยิงนะ
ได้เดี๋ยวฉันจะไปยืนหน้าบ้านเลย
หนึ่ง ปืนน้ำมนต์เตรียมพร้อมหนึ่งสองสาม
พร้อม เฮ้ย
นี่
นี่เนี่ยโห
โว้ยมันมาเต็มเลย
โอ้ ย โอ้โห วายกระสุนอาบน้ำมนต์ฉันหมดนะ วันนี้ฉันว่าเราแย่แล้ว
นี่
เฮ้ยตัวเธอเรืองแสง โอ้ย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 
นี่ มาอีกมาอีก
โอ้
โว้มาเยอะมากเลยว้าย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ย
ว้ายอุ้ย
โอ้ยอาพีจีไป
มาทั้งป่าช้าเลยมั้งเนี่ย
ฉันก็ว่างั้นแหละบันนี
โอ้ยลูกปืนหม่ดลูกปืนหมด
โอ
อุ้ยฉันก็มันมาทั้งป่าช้าแล้วเนี่ย
เนยตายซะเถอะตายซะเถอะ โอ้
อุ้ย shygal ฉันว่าเราคงจะรอดยากแล้ว
บัน ฉันว่ารีบจัดการอะไรได้ก็จัดการก่อนเลยนะ
นิวเคลียร์อาบน้ำมนต์
อุ้ย oh no no
ไงบ้าง shygal เจอนิวเคลียร์อาบน้ำมนต์ไป
มันตายไปหมดแล้วโอ้ดูทีวีฉันตกอยู่ที่นี่เลยนะ ว่าแต่ไม่
ไม่มันยังไม่ตายว้าย
เฮ้ยบันนี่ฉันว่าเธอโดนคำสาปเหมือนกับพวกผีพวกนี้แล้วแหละ
เอ้ย้
เฮ
คำสาปคืนพระจันทร์สีเลือด
ย
เอ๊ะหรือเราเป็นผี
ไม่นะ
shygal ลองลอย บันนี่เป็นผีแล้ว